สวัสดีครับน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยครับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดระยอง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาไปแอวอุโมงค์ปลากันครับ บรรยากาศข้างในอุโมงค์ปลาจะเป็นจะได้นะครับติดตามไปพอพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผม จะได้เข้าไปแอวอุโมงค์ปลา ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ นี่ครับเอ่ออุโมงค์ปลานะครับอยู่ที่บ้านเพ ครับนี่เป็นทางเข้านะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็นักพอสมควรนะครับเริ่มทยอยมากัน ตอนนี้เวลาก็ประมาณเอ่อเก้าโมงปลายๆนี่ก็ส่วนทะเลครับ ทะเลตีระยองครับวันนี้อากาศบ่ไข่ฮ้อนเนอ อันนี้ก็ส่วนด้านหน้าครับ นี่ครับเอ่ออุโมงค์ปลานี่คงจะเหมาะกับละอ่อนนะครับ ปลาลูกปลาหลานมาแอวก็เหมาะอยู่นะครับมีปลานานาชนิด เดี๋ยวเรานี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องน่าจะต้องซื้อบัตรกันก่อน บัตรนี่ก็เอ่อจากที่ผมได้สอบถามตะกี้ก็ คนใหญ่ประมาณสามสิบบาทละอ่อนสิบบาทครับประมาณนี้ก็ ครับส่วนนี้ก็เป็นเต่าทะเลครับพอไปพอมาก็เป็นปลาผาบ้านเฮานะครับ ตัวอย่างใหญ่นะครับเต่ากะละมังซักผ้าเนี่ยครับ นี่ก็พอซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าเรียบร้อยก็แลกบัตรครับเข้าไปพอเอ่อในอุโมงค์กันได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในอุโมงค์นะครับ ปลานานาชนิดครับปลาทะเลนี่ปลายาโมนี่ครับตาโมโลเว้ย เข้ามานี่นะครับเหมือนเฮาอยู่พื้นทะเลเลยนะครับ <laughs> ได้หันปลาหลากหลาย ปลาน้อยปลาใหญ่ครับสปะสเปด นี่ก็น่าจะเป็นปลาไหลทะเลนะครับกำลังนอนหลับอยู่ ก็มีฉลามด้วยครับเนอะ แดงส้มเออ ครับนี่ก็จะเป็นเปลือกหอยนานาชนิดนะครับ มารวมกันอยู่ในตู้นี้ ครับส่วนโซนตรงนี้นะครับน่าจะเป็นโซนที่ปลาทะเลที่มีพิษนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นปลาปากเป้านะครับปลากูรู ครับส่วนห้องนี้นะครับ ก็เป็นห้องที่ว่าเอ่อเครื่องมือนะครับในการทำประมงทางทะเลนะครับ ก็มีเอ่ออุปกรณ์ในการทำประมงนะครับหลากหลายนะครับ มีทั้งของมะเกานะครับ ที่ใจหากินแบบบ้านๆนะครับ หลากหลายชนิดนะครับอุปกรณ์การทำประมงนะครับ เอามารวมอยู่ในห้องที่นี้นะครับ ก็มีเรือนะครับหลายๆชนิด นี่ก็จะเป็นรอบจับปลาทูน่านะครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ในอุโมงค์ปลานะครับก็มาฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนด้านหน้านะครับ ครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปโลหาซื้ออาหารทะเลกันนะครับ ไปเล่นทะเลกันเรานะครับ
เอาเลย
ตอนนี้ก็ใกล้เตียงละหิวเข้ากันแล้วครับ
โอ้นี่หอยยังนี่
นี่ครับแวะซื้ออาหารทะเลกันน้อยครับอันนี้หอย
หอยนางรมนะแต่ว่าตัวใหญ่
ครับส่วนนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะครับโอ้แกนใบแกนเงาครับถ้าจีนมันจะหวานจั่วๆนะครับ แวะซื้ออาหารทะเลกันน้อยครับมีสปาสเปดครับใส่น้อยก็มีครับหอยไอ้นางรม ครับถุงละร้อยละร้อยครับมีน้ำจิ้มน้ำยำฮือเรียบร้อยเลยนะครับ ปลาเป็นไก่ยำฮือนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้างริมทะเลพุ่นนะครับ ครับแวะซื้ออาหารสดกันสักน้อยครับ ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกซื้อปูนะครับ ร้านนี้เป็นก็เอ่อหนึ่งนะครับหนึ่งอย่างฟรีนะครับน้ำจิ้มก็ฟรีนะครับ ครับเดี๋ยวคนรอเต็มหมดเลยนะครับ ซื้อนี้อย่างนี้หนึ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกินที่ริมชายหาดกันครับ ปลาหมึกสดๆเลยนะครับขึ้นใหม่ๆ
ตัวไหนดีจ๊ะ
นะครับพอเราซื้อปลาหมึกซื้อกุ้งซื้อ ปูซื้อหอยเรียบร้อยนะครับเราก็มานั่งริมชายหาดนี่ครับ ร่มรื่นดีครับเอ่อจุดที่ผมเลือกนี่ก็เป็นอ่าวนะครับก้นอ่าว ก้นอ่าวบ้านเพนะครับ ร่มรื่นดีครับแล้วก็ เอ่อตีนี้นะครับสามารถเอาละอ่อนเล่นน้ำทะเลได้นะครับเพราะว่า บ่ลึกนะครับเป็นหาดยาวๆนะครับทรายนี่ขาวสะอาดดีนะครับร่มรื่นมากครับละอ่อนเขาก็ปล่อยให้เล่นทรายเล่นอย่างไปครับ คนใหญ่ก็นั่งพักผ่อนกินเหล้ากินเบียร์อย่างกันไปเอาตาม ไอ้ อัธยาศัยนะครับนี่ทะเลนี่ครับช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ ก็แดดยังร้อนอยู่ยังบ่มีแผลเล่นน้ำทะเลกันเตียนะครับ ทะเลนี่ก็เอ่อท้องฟ้าวันนี้ก็เป็นท้องฟ้าแบบมีเมฆมี แดดเล็กๆน้อยๆนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นครับ ครับนี่ก็เป็นอาหารการกินนะครับแบบง่ายๆนะครับข้าวผัดกุ้งครับแล้วก็ต้มยำรวมมิตรครับ กุ้งปลาหมึกหอย ครับ แล้วก็ขาดไปได้ครับส้มตำครับปูปลาล่าครับนี่ครับนี่คือตำกล้วยนะครับตำกล้วยเลย แล้วก็ลูกจิ้งทอดฮอทดอกทอดนะครับง่ายๆครับ ทะเลของเขาก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ถูกใจคลิปนี้จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฮือน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยเจ้านะครับเน้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม